ผัดกะเพรารัสเซีย เดียสวิอืม รส ติดกัน ควัน ควันควันควัน
เอ๊ะ สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวผมจะทำเองนวดของบามี่ให้เลยนะครับผม
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊ได้ทำน้ำพริกที่หอยพี่เสนอให้เลยครับผมโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ยเหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
A B C A B C A B C แน่แม่จำว่า A E F D E F D A F กอไก่ใช่ไหมจำไม่ได้เลยนะเลยนะ
โอ้ยเขาคือว่าจังสั้น
หัวทั้งเรียบร้อยใจคือจังที่อายบ่ฮักอันนี้ยังเหลียวเบิ่งหน้าปากมันบานดังกับแปะแปะ
เจ้าว่าอีหยังก็เท่าให้ไผตายแค้นคงแค้นไทยปากหวานดังแต่ว่าไผฟังบ่ชัดหรือหูไผแว
ไอ้จมให้ส้มขี้เหลางานบ่ซอยละนั่งกินนั่งแส
แต่ข่อยได้ยินคักๆสักงักงักแงกแงกอันแหน
คือหูหาเรื่องกันแท้เจ้าอย่ามาละหาเรื่องข่อยเขา
เถียงกันยังเนาะเอ่ยอายมาผูกแขนเอิ้นขวัญบ่าวสาว มาผูกแขนเป็นเจ้า
ได้ว่าอะไรวะ
มาส่งน้องเขา
เดินไปเลยด้วยกันเดินไปเลยด้วยกัน เร็วเร็วอยากเอาแล้ว
ให้ไปเถียงกันอยู่นั่นล่ะ
เขาอยากมาดังว่าแล้วว่าดังว่าดังว่ายิ่งอากาศอ่ะ อืม
โลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ไม่รู้จักฉันอยู่ด้วยกันก่อนใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจ
แต่
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีคุณค่าใดก็เพลงรักคนออกมาจังเลยของพี่เสดิร์ด
มันก็เหมือน ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่ได้มีผัวแค่
ไปก็ได้ กินกระท่อม อะไรแกว่าอะไรแกอะไรโดนก็มาโดนอยู่ที่เอง
ได้เรื่องไหมไหม
ใช่เรื่องไหมลาบานูน
มาดูนี่
ไหน
นี่ไง
ไง
โห
โอ้ นี่แกฟังเพลงพอเพลงมาหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนเอามาดูแล้ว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 ฉันชอบเพลงเพลงทักลาบานูนเขาจะไปโกรธคุณไหนก็อย่ามาเพลงไก่ขนาดคือใกล้อย่ามาไก่ข้อไก่คือสนว่าไก่ขนาดคือกันเหรอนี่ อ้าวแกสนว่าอะไรจอยอย่าเสียดายไปทวงอย่าเสียดาย
ไปดีกว่าเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้ ให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
ในเวลาเราจะมาจี้หอยกันเลยเจ๊เจ๊เราจะแกให้พี่โดนทั้งวันที่สุดเลยครับแม่มันไม่โดนแบบเนี้ยโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับมันจะมาเห็นกันที่พี่เครื่องกระโดดนะครับมันจะไปแม่ที่สุดเลยนะครับมันจะมาเป็นมวยกระโดดนะครับ
น้องตานะ
นี่ไอ้ยาไม่ทำให้บอกฟังเพลงของแพ้ทางเรามาดูกันบ้างหรอ ฮะเขาไม่มีสิทธิ์จะไปฟ้องเรามาโดนเพราะฉะนั้นแกแอก็ไม่จัดทะเลาะกันถ้าแกยังทะเลาะกันอีกโง่ไปคุยกันไม่ได้จะคุณให้พี่หาเจจะไปเราที่ไปนะครับไปลุงหน้าไป มันจะมาไปรีโวเจ๊ไหมเปลืองเอออ๋อ